สวัสดีค่ะ ดร.ธีรดา ธีราวัชรเศรษฐ์นะคะ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่งาน AI for Education ของเรานะคะ มีแขกระดับชาตินะคะมาเป็นประธานเปิดงานให้ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.สุดาวรรณสมใจนะคะ ท่านอยู่ผู้อำนวยการที่คณะนวัตกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาใช่ไหมคะผอ.คนสวยของเราค่ะ เห็นผอ.คนสวยก็จะมือสั่นปากสั่นนิดหน่อยนะคะ ตื่นเต้นด้วยค่ะ ก็อยากจะขอ ทราบความรู้สึกอะค่ะ รู้สึกไงกับงานนี้บ้างคะท่านอาจารย์
อ๋อค่ะค่ะสำหรับงานนี้นะคะเป็นงานที่มีประโยชน์มากๆ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของไฮเทคเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นนวัตกรรมใหม่เนาะที่ทุกคนจะต้องรู้ไม่ว่าคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่จะต้องมีความรู้เรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณท่านดร.ธีรดานะคะที่ได้เชิญมานะคะเราก็พานักศึกษาจีน
นี่แหละค่ะจีนมาจากจีนหมดเลยค่ะ
จากประเทศจีนนะคะ มาร่วมงานนี้ด้วยนะคะก็หวังว่างานนี้จะเป็นประโยชน์กับ คนรุ่นใหม่กับนักศึกษาแล้วก็คนรุ่นทุกๆรุ่นนะคะก็จะได้รับความรู้จากงานนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณท่านผอ.คนสวยมากเลยค่ะอยากจะให้ผอ.
อยากให้ดรลดากล่าวถึงกิจกรรมงานครั้งหน้าด้วยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ให้ท่านผอ.เป็นคนฝากก่อนนะคะเดือนหน้าเราก็จะมีเกี่ยวกับ
ได้เลย
AI เหมือนกันแต่เป็น AI เกี่ยวกับการบันเทิงอะค่ะ อยากจะฝากให้ท่านผอ.ช่วยฝากให้ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
อ๋อ ดีเลยค่ะเป็นงาน AI ที่จะเกี่ยวกับบันเทิงหรือจะเกี่ยวกับสาระความรู้ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเพราะว่า AI เป็นสิ่งใหม่ที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ AI AI ก็จะเรียนรู้เรานะคะขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมงานนี้ให้ได้นะคะเพราะว่างานนี้จะต้องสนุกมากแล้วก็มีประโยชน์แน่นอนค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ